<laughs> แต่สติกเกอร์ เนี่ย สำหรับคนที่เขาซื้อ เอ่อของที่ระลึกของเรา ก็เป็นการขอบคุณเขาที่ อุดหนุนเรา นะครับ ตรงนี้ เรา ทำมาให้คนที่ซื้อไปรู้สึกพิเศษ นอกจากสติกเกอร์นี้ก็จะมีของมาดูมาฟังด้วยนะ นี่ สองดวง พรีเมียมพรีเมียม อันนี้ตัวอย่างโปสการ์ด ของอาจารย์ฟ้านะ รูปถ่ายที่เขาปีนขึ้นเขาไปถ่าย ทำเป็นคอลเลกชันนะฮะโปสการ์ดมีสถานที่ แล้วก็ชื่อนี่ พันเวศ สุวัฒนานาถ photographer นะครับ มีเป็นชุดอันนี้เป็นตัวอย่างเพิ่งไปลงพิมพ์มา แล้วก็อันนี้ ออกมาดูมาฟังนะครับ นี่ ทำสำหรับ ผู้ที่สนับสนุนเรานี่ นี่สติกเกอร์เหนียวมาก นี่ <laughs> สติ๊กทู <laughs> นี่ ติดแล้วมีพลัง